สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ pia nuch ถ่ายกระบองเพชรให้ชมกันนะคะกำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ ทุ่งกระบองเพชรค่ะ แถวบ้าน pia nuch นะคะ นี่ก็ อันนี้คือมันจะออกสีชมพูเล็กๆเนาะเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงเขาก็หุบแล้วค่ะ นี่เตรียมหุบแล้วไหมเห็นไหมคะส่วนต้นตรงนู้นค่ะ ที่เห็นไกลๆเนี่ยเริ่มหุบแล้วค่ะ อันนั้นหุบหมดแล้ว ยังบานอยู่ต้นนี้ต้นเดียว ตรงนี้เป็นทุ่งกระบองเพชรเลยนะคะเนี่ยโอ้ต้นนู้นยังบานอยู่สวยจังอยู่ในในก็กำลังบานค่ะ บานค่ะ เข้าไม่ได้นะคะ ป่าลึกน่ากลัว ถ่ายได้แต่ริมริมถนนค่ะ ผ่านไปผ่านมา เจอดอกบานก็แวะสักหน่อยนึงไปค่ะ มา อุ้ย มาตรงนี้ดีกว่าฟังเสียงนกไปพร้อมค่ะ เห็นไหมไกลๆ สวยใช่ค่ะ Good morning, Bonkia. Thank you for coming. How have you been? Thank you. Yes, beautiful cactus. Yes. Some the some the flower. See, this they have uh pink and uh, another one inside white, but I can't go in there. <laughs> Too. Yes. See, you, you can see inside there. Yes, now they're blooming. Yes. Some they some they go to fruit now. I move to here. Okay, thank you. Thank you so much. I have to go now. Thank you so much.